On the ONE Championship roster. And have a look at this. Yusupov opens up like a house on fire. That's what he's going to do. Super app.
สวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับ วันนี้เข้าสู่ช่อง Muaythai by Golf นะครับ มาดูเช็คฟอร์มก่อนนะครับ จามันยูซูซอฟนะครับ
Both men in southpaw stance.
ก่อนที่ชกกับตะวันฉายในวันที่ 25 นี้นะครับ วันนี้มาดูฟอร์มหน่อยนะครับ ชกกับยอดแสนไกลครับ บอกเลยไม่ธรรมดานะครับ จามานนะครับ จามานเกงแดงนะครับ เป็นเกงเขียวยอดแสนไกลครับ ขยับเข้าไป ทีบยอดแสนไกลทีบครับเอานะฮะขยับมาครับ ดูจังหวะนะครับ จริงๆนะครับ จามานี่ครับเป็นชาวนะครับ เกิดที่รัสเซียนะครับ แต่ซ้อมมวยอยู่ที่ตุรกีนะครับ ตอนนี้ได้สัญชาติตุรกีแล้วนะฮะ เราก็เป็นนักสู้อีกหนึ่งคนนะครับ ที่สู้ชีวิตนะฮะเตะซ้ายครับ โอ้เตะซ้ายของยอดแสนไกลครับ ขยับไป เตะอีกแล้วครับซ้ายนะครับซ้ายเจอซ้ายครับมวยคู่นี้ฮะ บอกเลยไม่ธรรมดานะครับ อายุเข้าสู่เลข 4 แล้วนะครับ จามานนะครับ ยูซูซอฟนะครับ ขยับมายับไปยับขวาไปเตะซ้าย มวยคู่นี้นะครับใครโดนนี่มีน็อกแน่ๆนะครับ ไม่ครบยกนะครับ ดูครับจับตาดูให้ดีฮะ เตะไปนะครับ เช็คฟอร์มหน่อยฮะ อาจารย์ฉายบอก คิดหนักนะครับ เอาแล้วนะขยับมา ยอดแสนไกลขยับไป เตะซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหซ้ายทำงานดีครับยอดแสนไกลครับ ยับไปขยับมาเอานะทีบโอ้โหเป็นนะครับหลากหลายนะครับ ต่อยซ้ายนะครับ ต่อยซ้ายซ้ายซ้ายหนักทั้งคู่นะครับ มีคนนึงเตะซ้ายหนักนะครับ มีคนนึงหมัดซ้ายหนักนะครับ ขยับไปครับ ดูต่อนะครับ เช็คฟอร์มหน่อยฮะขยับไปยับไป โอ้ย back kick ครับ ลูกนี้นะครับ คนไทย จุกมาหลายคนแล้วนะครับ ยับขวาไปเตะมา อ่ะนะ โอ้ยโดนจุดศูนย์กลางนะครับ ขอโทษกันนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ จามานะครับเตะไป โอ้ คิ้วขวามีรอยแตกนะฮะยับยับไปจามันต่อยซ้ายยับไปเอานะเดินมายอดไทยเดินคูนะครับยับเดินคูเดินคูเอานะครับ ต่อยไปต่อยขวาโอ้ยเตะซ้าย โอ้มีอาการเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหลูกนี้นะครับแต่เขียนกว่าล้านนะครับ ขยับมาครับ ขยับมายอดไทยเดินคูนะครับโอ้ยับโอ้โหดูหมัดขวางเขานะฮะโอ้ยจะ back kick แล้วนะ เร็วจริงๆครับ
From it. Yusupov.
อยู่ไม่นิ่งนะครับ
Good jab again.
โอ้โห
10 seconds. Yusupov just
ขยับมาขยับมา
flicking that
ขยับมาแล้วเตะซ้ายอีกแล้ว
Clay.
เตะอีกแล้วทีบหมดยกที่หนึ่งครับ เข้าสู่ยกที่สองครับโอ้เตะซ้ายไปโอ้ต่อยหมัดซ้ายเต็มๆครับ โอ้มีอาการเลยครับ ตอนนี้โอ้ยยังมึนอยู่ครับตอนนี้ครับโอ้อาการออกเลยครับยอดแสนไกลฮะโอ้โดนหมัดซ้ายเต็มๆเลยครับโอ้กรรมการนับเลยครับ
Count here on Yod.
เพราะเมาครับ
It's a count on
รอดไม่รอดครับ ยกนี้ฮะจับตาดูให้ดีครับ
Yusupov.
ไปเดินไปครับ จามาเดินไปต่อยโอ้หมัดเวียง
Could be in bother.
เตะซ้ายต่อยตรงต่อยซ้ายต่อยซ้ายเข้ามาต่อยซ้ายโอ้โหลงเลยฮะลงเลยโอ้โดนเต็มๆครับยอดแสนไกลฮะรอดไม่รอดโอ้โหกรรมการจับเลยครับ เรียบร้อยครับน็อกเลยครับโอ้โหหมัดหนักจริงครับดูฮะปังดูฮะปังเข้าขมับก่อนฮะเขาปังเข้าเต็มกรามครับ ลงเลยครับโอ้ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพระจันทร์ฉายด้วยนะครับ หรือแฟนมวยคิดว่ายังไงครับ จามานหรือพระจันทร์ฉายจะชนะครับ แต่คู่นี้นะครับ Muaythai by Golf บอกว่าไม่ครบ 5 ยกแน่นอนฮะต้องมีคนน็อกแน่นอน โอเคครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ